ตอนนี้อยู่ที่ เมกาสะพานเหล็กชั้นสามนะคะ อยู่ที่ร้านทอยโชเกสนะคะ นี่ค่ะ ทอยโชเกสชั้นสามนะคะ ร้านพี่อ้อค่ะ <laughs> แนะนำให้มาที่นี่เลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่ เจ้าของร้านก็ใจดีด้วยค่ะ นี่ค่ะ แนะนำให้มาที่นี่เลยนะคะ
ตามสบายค่ะ
<laughs> ของดีมาก เข้ามาเลือกดูได้เลยค่ะ
แม่ผมหาลูฟี่ที่เขาอยากได้หมด
อ๋อ ลูฟี่หมด
เกลี้ยงเลยไม่เหลือสักตัวเลย ตัวพันสามพันสี่ ให้ราคาเด็กนะจริงขายพันแปด
<laughs>
ถ้ามีราคาเด็ก
ค่ะ
เวลานี้ด่วนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ของดีสวย เจ้าของร้านใจดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะแนปปะค่ะ ตัวใหญ่มากค่ะ ของแท้จากญี่ปุ่นนะคะ นี่ค่ะฟิเซอร์งานจับฉลากดีนะคะ บันไดค่ะ สองพันหนึ่งร้อย ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดาบูล่านะคะ เป็นงานจับฉลากบีค่ะ สวยเท่ค่ะ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ นี่ค่ะ คูลเลอร์ค่ะ สวยมากเลยค่ะ สองพันหกร้อยห้าสิบ ว้าว งานดีมาก นี่ค่ะ เซลลัสวัน สวยมากเลยค่ะ ของบันไดนะคะ สามพันเก้าร้อย สวยจริงนี่ค่ะ โกฮังอิจิบังค่ะ สวยเท่ ชุดสีเขียว สวยอ่ะ สวยมากเลยค่ะ เกตเตอร์ค่ะ ครบชุดเลยค่ะ ทั้งกล่องเลยนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ว้าว ดูอุปกรณ์มีการใส่มือพร้อมเลย มีอาวุธพร้อม มาร้านนี้นะคะ ได้ของแท้แน่ๆค่ะ แนะนำเลยค่ะ
ซื้อมาจากที่ป้าแล้วแม่ก็แกะตัวแรกเลย
นี่ค่ะ เกตเตอร์ค่ะ ของแท้แน่นอนค่ะ
ตอนแรกมือป้า
นี่ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาทค่ะ ยังใหม่อยู่เลยนะคะ อยู่ในกล่องนะคะ เท่มากเลยค่ะ ของดีค่ะ นี่ค่ะ เซย่าเกาะเหล็กค่ะ โอ้ สวยมากค่ะ สวยจริงๆค่ะ เยี่ยมเลยอ่ะ สวยมาก งดงาม ดูด้านข้าง แล้วก็ด้านหลัง สุด สุดจริงๆค่ะ นี่ค่ะ ว้าว ว้าว ฟินิกซ์ค่ะ สวยมากค่ะ ว้าว สีสันสดสวย งดงามเท่ระเบิดเถิดเทิง โอ้โห ดูท่ายืนซะก่อน โอ้โห สวยจริงๆอ่ะ ละสายตาไม่ได้เลย ความงาม สุดยอดจริงๆค่ะ นี่ค่ะ ว้าว อย่าง
เอาเป็นตัวไม่เอา เธอไม่ได้ชาร์จในรถเหมือนฉัน
นี่ค่ะ โงกุลเด็กสู้กับราชาปีศาจพิกโกโลค่ะ อย่างเท่ ท่าอย่างเท่เลยอ่ะ ว้าว นี่ค่ะ พิกโกโลค่ะ งานดีมากเลยค่ะ ว้าว ละเอียดยิบเลยงาน เล็บมือฟันงานดีมาก ท่าก็ยังสวยเลย นี่ค่ะนักบอลซึบาสะ ว้าว ท่าเตะเท่มากเลยค่ะ ว้าว หล่อเท่ค่ะ อย่างเท่เลยค่ะ งานดีค่ะ เต็มเหนียวไปเลยพี่ นี่ค่ะหุ่นยนต์งาน ดี เอ็กซ์ ค่ะ สวยงามค่ะ งานดีมากเลยค่ะ ว้าว สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ขายบะหมี่แบบไหนอ่ะ
ทำเส้นบะหมี่ราเมงอูด้งพวกแผ่นเกี๊ยวแผ่นอะไร
อ๋อ ขายที่ตลาดหรือว่าไง
เปล่าขายเป็นโรงงานมีคนมารับ
ไปส่ง อ๋อ ขยันน่ะ
ชอบทำงานไง
อ๋อ ตอนนี้เราก็ถึงร้าน Toy Showcase แล้วค่ะ ร้านที่เรามาซื้อประจำนะคะ อ้าว พี่อ้อมมาไหม สวัสดีค่ะ อ๋อ ไปเข้าห้องน้ำ <laughs> พี่อ้อมไปเข้าห้องน้ำ ดราก้อนบอลทั้งชุดเลย เรียงเป็นตับเลย ว้าว มีหลายราคาด้วยกัน โอ้โห ดราก้อนบอลมีหลายราคา มีหลายแบบให้เลือกสรร เยอะมากค่ะ โอ้มีหลากหลายเลยค่ะ ของมาฝากพี่อ้อค่ะนี่ค่ะ
โอ้ โหดิ โอ้โหให้ตัวไหนอ่ะ
<laughs> ให้ทั้งสองตัวเลยค่ะค่ะ
โอ้สองตัวเลย โอ้โหขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
<laughs>
เอาแล้วไม่เก็บไว้บ้างล่ะ
รุ่นเก่า เดี๋ยวไปเอามาใหม่ได้ <laughs> ตั้งได้สบายเลย
โอ้โหโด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  ใช่โอ้ให้
หายากด้วยป๊อปอาย
ให้แพ็คคู่ด้วย
ค่ะ ข้างหลังมันจะมีแอน
อืมโหให้ทั้งคู่เลยเหรอเนี่ยจะได้ไม่มีคู่ใช่ไหมต้องแพ็คคู่
<laughs>
น่ารักมากเลย
ค่ะ
พูดปุ๊บมาให้ปั๊บเลย
<laughs> วันนี้มาเก็บงาน
อ๋อ ขอบคุณนะคะ
<laughs> นี่ค่ะโงกุลสู้กับราชาปีศาจพิโคโลค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ของแท้นะคะ บันไดค่ะ งานดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ของแท้ค่ะ บันไดนะคะ แมวทองค่ะ นี่ค่ะ ของมาใหม่เพียบเลยค่ะ มิสเตอร์ซาตานค่ะ แมวทองนะคะ ของแท้ค่ะ นี่ค่ะ จีจี้ค่ะ จีจี้ตอนเป็นสาวนะคะ บันไดค่ะ ของแท้แน่นอนค่ะ แล้วก็มีตาแมวทองด้วยนะคะ สวยมากเลยค่ะ กล่องเนียบเลยค่ะ ใหม่มาก นี่ค่ะ งูกุลค่ะ เท่มากเลยค่ะ วันนี้ของใหม่เยอะมากค่ะ ใหม่มากค่ะเนี่ย เท่มากเลย ว้าว บันไดนะคะ นี่ค่ะ พิกโกโลค่ะ ตัวใหญ่ค่ะ ของบันไดนะคะ ใหม่มาก ยังไม่ได้แกะกล่องเลยค่ะ ของแมวทองค่ะ ผู้ใหญ่จริงๆนะเนี่ย สุด สุดจริงๆ ว้าว ตัวนี้น่าจะประมาณหนึ่งฟุตนะ ว้าว โคศก หายากแล้วนะคะเนี่ย ของแท้แน่นอน ใหม่ยังอยู่ในกล่องใหม่เอี่ยมเลยค่ะ ใหม่มากเลยค่ะ มาที่นี่ได้เลยนะคะ ที่ร้านทอยโชว์เคสค่ะ ชั้นสามนะคะ ของห้างเมกาสะพานเหล็กค่ะ อยู่ชั้นสามนะคะ ของร้านก็แนะนำให้ซื้อสินค้าได้นะคะ แล้วก็ใจดีมากเลยค่ะ ว้าว หมายเลขสิบหกค่ะ เท่มากเลยค่ะ ของเพิ่งมานะคะ นี่ค่ะ ใหม่ยังใหม่มากค่ะ ยังอยู่ในกล่องใหม่มากเลยค่ะ นี่ค่ะ ของบันไดนะคะ นี่ค่ะ เบจิต้าสุดหล่อ เท่มากเลยค่ะ กล่องยังใหม่เอี่ยมเลยค่ะ ของบันไดนะคะ แมวทองด้วยค่ะ ของแท้แน่นอนค่ะ ดีมากค่ะ เยี่ยม ของก็จะเข้ามาเรื่อยๆนะคะ แนะนำให้มาเลยค่ะ นี่ค่ะ
เดินดูเดินชมก่อนได้นะครับ
นี่ค่ะโกฮังค่ะ เป็นโกฮังอนาคตนะคะ อยู่ในกล่องใหม่ค่ะ ยังใหม่มากค่ะ นี่ค่ะ ของเพิ่งลงมานะคะ มาใหม่ทั้งนั้นเลยค่ะ ของแท้ค่ะ บันไดค่ะ แมวทองนะคะ สัญลักษณ์ของแท้ นี่ค่ะ ทั้งค่ะ รูปหล่อมาก ในเรื่องเดียวกันนะคะ ดราก้อนบอลนะคะ ยังอยู่ในกล่องใหม่เอี่ยมเลยค่ะ แมวทองค่ะ ของบันไดนะคะ สุดยอดค่ะ
เดินดูเดินชมก่อนได้นะครับ
ว้าว
ขอโทษนะพี่
เท่มากเลยค่ะ สุด สุดจริงๆ นี่ค่ะ Perfect Sale นะคะ แนะนำให้มาดูที่นี่ได้เลยนะคะ อยู่ชั้นสาม เมกาสะพานเหล็กค่ะ แนะนำให้มาที่ Toy Showcase เลยนะคะ เจ้าของร้านใจดีมาก แล้วก็ราคายังต่อรองได้ค่ะ และสามารถแนะนำสินค้าได้ถูกต้องค่ะ อีกค่ะ ของบันไดนะคะ ใหม่มากเลยค่ะ นี่ค่ะ ของมาใหม่ๆเยอะมาก นี่ค่ะ มาริโอค่ะ สามารถลงท่อแล้วก็โผล่มาจากท่อได้นะคะ นี่ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ ว้าว นี่ค่ะ นี่ค่ะ มีตัวประหลาดด้วยค่ะ ตัวประหลาดก็น่ารักนะคะ
ทางด้านไหนก็สอบถามได้นะครับ มันไม่มีพวงอ่ะพี่มันมีตัวบอก
เมกาชั้นที่สองแล้วนะคะ เมกาสะพานเหล็กค่ะ คนเยอะมากเลยค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ ก็จะมี figure นี่ค่ะเบจิต้าค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ท่ายืนเท่มากเลยค่ะ ยืนคู่กับโบลี่ค่ะ สวยงามจริงค่ะ ค่ะ นักฟุตบอลเมสซี่ โรนัลโด ทั้งชุดเลย สวย สวยเท่ นี่ค่ะ หมายเลขสิบเจ็ดค่ะ เท่มากเลยค่ะ ยืนอย่างเท่เลยค่ะ หมายเลขสิบเจ็ด ราคา สองพันแปดร้อยเก้าสิบ นะคะ เท่มากเลยค่ะ นี่ค่ะ จีจี้ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ อ๋อ ท่ายืน สวย เก๋ เก้าร้อยห้าสิบ บาท สวยน่ารักอ่ะ มีกล่องด้วยนะ นี่ค่ะ อาราเล่ค่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ ตัวเล็กกระทัดรัด สวยน่ารักเก๋ไก่ โอ้ทอยส์ นี่ค่ะ โงกุล ตัวนี้โงกุลนะคะ อันนี้ฟิเซอร์ค่ะ ที่เมกานะคะ สวยงามมากเลยค่ะ โง โงกุลกับฟิเซอร์นะคะ ขายเป็นคู่นะคะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาท ถ้ามันเท่มากเลยค่ะ สุดยอดค่ะ นี่ค่ะ พิกโกโลร่างส้มนะคะ แล้วก็โกฮังบิสค่ะ เท่มากเลยค่ะ สวยงามมากค่ะ พิกโกโลร่างส้มนะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ โกฮังบิส หกร้อยห้าสิบค่ะ ว้าว นี่ค่ะ ผู้เฒ่าเต่าค่ะ กระเถาไปไปค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ สมัยเด็กนะคะ ราคา สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ผู้เฒ่าเต่า สวยจริงๆ อันนี้เป็นโงกุลเด็กนะคะ พันหก นี่ค่ะ ย้ำฉาหมัดหมาป่านะคะ ตัวละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่ะ สวยงามจริงค่ะ นี่ค่ะ หมายเลขสิบหกค่ะ ยิงแขนนะคะ มีกล่องด้วยนะคะ ราคาหกร้อยบาทค่ะ สวยค่ะ สีสันสดใสสีเขียวเลยสวยมากเลย โอ้ ว้าวอาราเล่น่ารักจังเลย มีกล่องด้วย สวยงามมากเลย น่ารักมากเลยค่ะ สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ ว้าว สวยจริงๆ เหยียบเมฆนะคะ ลิงเบจิต้านะคะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ สวยค่ะ สวยจริงๆค่ะ งานดีมากเลยอ่ะ นี่ค่ะโบลี่ค่ะ หัวสีเขียวสวยงามค่ะ ผ้าก็เท่มากเลยค่ะ